โอเคครับ เราก็จะมา เปิดการแชร์ Hotspot ของเครื่องโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่อง Notebook ของผมดึงอินเทอร์เน็ตจากเครื่องโทรศัพท์นะครับ โดยการเข้าไป Setting ครับ โดยการเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นเปิดเนี่ยนะครับ นี่ครับ ตรงอินเทอร์เน็ต แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับผม จากนั้นเราก็เลื่อนลงมา นี่ครับ Hotspot ส่วนตัวเราก็กด แล้วก็เราก็ตั้งค่าต่างๆ ที่เราจะตั้งเป็น password อะไรครับนี่ครับ ผมก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาจำชื่อของ Hotspot ตัวนี้ แล้วก็รหัส เพื่อที่จะไป Connect กับ Notebook ที่เราจะใช้งานอินเทอร์เน็ต ส่วนเครื่องผมนี้ใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ 10 เมกครับ โอเคครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ ในการเปิด Hotspot แล้วครับ โอเค step ต่อไปคือจะไปเชื่อมต่อ Notebook ครับ เพื่อที่จะให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ครับผม โอเค ครับ เรียบร้อยครับ ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี การเชื่อมต่อ Hotspot ให้กับ Notebook นะครับ โดยการ เมื่อเราเปิด Hotspot โทรศัพท์มือถือเราแล้ว ครับผมก็จะมาจับ Wi-Fi ใน Notebook เพื่อที่จะให้ Notebook มองไปเห็นตัว Hotspot ในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ โดยขั้นตอนแบบนี้ครับ เปิด Wi-Fi Notebook ขึ้นมาครับผม โดยผมตั้ง แชร์ Hotspot ไว้แล้วนะครับ เป็นชื่อนี้ครับให้ search หาแล้ว นี่ครับ AKD98 ผมก็ตั้ง password ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไปที่ AKD98 ครับ นี่ครับ แล้วก็กดติ๊กให้มัน Connect เข้าอัตโนมัติ โอเค แล้วก็ Connect ครับผม จากนั้นมันก็จะให้เราใส่ password ที่เราตั้ง Security ไว้นะครับ Security ไว้ โอเค ผมตั้งไว้แล้วผมก็จะใส่ครับ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 8 ตัวครับ นี่ถ้าขึ้นโชว์นี่คือผิดครับ ผมต้องใส่ใหม่ครับ โอเค นี่ครับ ถึงตรงนี้แล้วมันก็ถามว่าจะให้ connect ครับ แล้วก็เราก็ตอบ yes ครับผม โอเค แล้วก็รอสักครู่ โอเคครับ โหลดเข้ามาถ้าขึ้นโชว์นี่คืออินเทอร์เน็ตใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ อินเทอร์เน็ต action แล้วครับ Internet Access ครับ โอเค มาแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วเราลองเข้า YouTube ดูครับ เข้าเน็ตเข้าอะไรดูครับผมว่าใช้ได้ไหม โอเค มาแล้วครับ โอเค ผมจะลองเข้า YouTube ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง search ช่องผมเองนะครับ ช่อง อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ นี่ครับโชว์มาแล้วครับผม ลอง test เปิดดูครับ ส่วนเน็ตในมือถือผมคือใช้อินเทอร์เน็ต 10 เมกนะครับ โอเคครับ ลองเปิดฟังสักคลิปดูก็ได้ครับ โอเค เข้าไปประมาณนี้ครับ นี่นะครับ โหลดอยู่ครับ โอเคมาแล้วครับ นี่ครับ ช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ ครับนี่ครับ กดฟังแล้วครับ ยังไงก็ไม่ต้องข้ามโฆษณานะครับผม เปิดแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นก่อน มาแล้ว รอสักครู่ครับ โอเค ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi จาก Hotspot นี่จะง่ายนิดเดียวนะครับ โดยเราแชร์ Wi-Fi Hotspot เรา จากนั้นก็จะมาเปิด Wi-Fi ในเครื่อง Notebook Notebook ก็จะ ให้เราจับ Wi-Fi โอเคครับ โอเคครับ มาแล้วครับผม ครับ ครับผมนี่ครับ ง่ายนิดเดียวครับ ลองทดสอบดูครับ โอเค เปิดเต็มจอดูก็ได้ครับผม นี่ครับ เป็นวิธีการเชื่อม Wi-Fi
สุกลังใส่สักบาทในนา
Notebook จาก Hotspot โทรศัพท์มือถือนะครับ
ละแม่น ว่า
ประมาณนี้แหละครับ
คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
โอเค
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ครับ
กามเทพบอกที
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะ
สุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ
มีการแชร์ Mobile Hotspot จาก Notebook
่
เพื่อที่จะไปเปิด ที่ PC นะครับ
สุกลำใส่สักบาทในนา
โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะ
ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
โอเคครับ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
โอเค ต่อแล้วครับ
กามเทพบอกที
ต่อไปคือจากการแชร์
สุกใส่กันคือจั่งไก่ตี โลดได้บ่
Mobile Hotspot จาก Notebook เพื่อที่จะให้ PC เราเชื่อมต่อจาก Notebook อีกทีหนึ่งครับ โอเค โดยการเราเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงที่เป็น Wi-Fi รูป Wi-Fi นี่นะครับ เรากดตรงนี้เลยก็ได้ครับ Mobile Hotspot หรือว่าเราจะไปตรงที่ตรงนี้ครับ Network Internet Setting ครับผม แล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับ
ไปเที่ยวก็บ่มี
นี่ครับ แล้วก็เข้ามาในหน้านี้ หน้าต่างนี้ครับ ก็จะมีให้เลือกตรงนี้ครับ นี่
สามารถ
Mobile Hotspot แล้วก็คลิกเลยครับผม
ได้ ราคาบ่แม่นขี้ร้ายออกมาง่ายๆจั่งแม่นมัน
ปึ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็นี่ครับ
เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่
ครับ เราก็มาเปิดตรงนี้ครับ ในการแชร์
ซะบ่
on on นี่ก็จะเป็น off on ครับ ก็จะเป็น on ครับ นี่ครับ เปิด 2 จุดนี้ครับ ส่วนตัวนี้เราจะตั้งเป็น password security ของเราเองก็ได้ครับ ตั้งประมาณไม่น้อยกว่า 8 ตัวครับ จะดีคือ โอเค password ที่เรารู้ จะ connect ไปอีกเครื่องหนึ่งอย่างนี้ครับ จะเอาเครื่อง Notebook เพื่อที่จะเอา PC ของเราเชื่อมต่อกับเครื่องนี้ครับ เราก็โอเคแล้ว แล้ว status มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับว่า ปล่อย hotspot ให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่โอเคครับ มาต่อแล้วครับ แล้วเราจะไปที่ PC เราครับ เพื่อจะต่อ Connect ของตัวนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา แชร์ Mobile Hotspot จากเครื่อง Notebook แล้วนะครับ เราก็จะมาที่เครื่อง PC ที่เราจะเชื่อมต่อกับ Notebook ครับ โอเค นี่ครับเครื่อง PC ของเราครับ โอเคครับ ต่อเลยครับผม แล้วก็มาเหมือนเดิมครับ เข้ามาตรง Wi-Fi ของเราครับ นี่ครับผม Wi-Fi ของเรานี่ครับ ตรงนี้ครับผมตึ้งคลิกใช้เมาส์คลิกไปแล้วก็ต้องเปิด Wi-Fi ครับ แล้วมันก็จะหาตัว Wi-Fi ที่เราแชร์ไว้ เราเปิดเรียบร้อยแล้วครับ เจอแล้วครับ AKD นี่ครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะ Connect ครับ แล้วก็ติ๊กก่อนจะ Connect ครั้งหน้าต่อไปจะคืออัตโนมัติ เราก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้ครับ password ที่เราตั้งไว้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ Connect อินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อยแล้วครับผม ดีครับ อินเทอร์เน็ต Access นะครับ โอเค เราลองเปิด ดูสักตัวหนึ่งครับ
ความสุขออกแบบได้ที่จะ
โอเค นี่ครับ ก็แนะนำเหมือนเดิมครับ ลอง test ช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ เหมือนเดิมครับ เน็ตผมใช้นี่ประมาณ 10 เมกครับ จาก Hotspot มือถือนี่ครับ สมมตินะครับ โอเค เราก็จะเข้าใช้เน็ตงานเน็ตได้ปกติครับ นี่ครับ ลองเปิดดูสักคลิปหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ คลิปล่าสุดผมครับ การสอน การเกากีตาร์ครับ นี่ครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เน็ตอินเทอร์เน็ตก็โอเคครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ วิธีการ เชื่อม Wi-Fi จาก มือถือเราโดยการเราแชร์ Hotspot ไว้มือถือครับ คือมันจะเป็น step คือ แชร์จาก มือถือเราให้ Notebook มาดึงอินเทอร์เน็ตจากมือถือเราเสร็จแล้วเราก็แชร์ Notebook อีกที Hotspot Mobile ให้ PC ใช้งานนะครับ มันจะเป็น แบบนี้ครับ ครับ ใช้งานก็แรงเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ คลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะมีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆมา ให้รับชมรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆที่ รับชมรับฟังช่องผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
3 2 1 เบส 3 2 1
ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ